สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังรับชมช่อง SAN Family ค่ะ วันนี้ จะมารีวิว การติดตั้งแอร์แวร์ค่ะ ติดตั้งนานแล้วตั้งแต่ ต้นเดือนมกราปีหกห้านี่แหละ แต่ว่ายังไม่ได้มารีวิวให้ทุกท่านได้ดูเลยว่า มีประสิทธิภาพอย่างไรดีขึ้นไหม การให้น้ำต้นไม้ดีไหมนะคะ เดิมทีนะคะ เราติดตั้งแอร์แวร์ตัว คู่หนึ่งค่ะ เอาไว้อยู่แล้ว แต่ว่าจุดนี้นะคะ ใช้สำหรับ การส่งน้ำขึ้นถังนะคะ เรามีแท้งน้ำสำหรับ เอาไว้ใส่ปุ๋ยนะคะ คือจุดนี้มันก็ แอร์แวร์ช่วยให้ปั๊มเนี่ยทำงานผลักน้ำได้เร็วนะคะ และก็แรง เราก็เลยมาติดตั้งแอร์แวร์ คู่ใหม่นะคะ ในการให้น้ำทางสายยางนะคะ ปั๊มจุดนี้นะคะ มีขนาดสองนิ้วนะคะอ่าทานโทษค่ะ มีขนาดสองแรงนะคะ ท่อขนาดสองนิ้ว แอร์แวร์ที่เราติดตั้งนะคะ ที่เห็นอยู่นี้ ขนาดสามนิ้วค่ะ สูงสองเมตรนะคะ ท่อ ที่นำส่งน้ำนะคะ เส้นหลักตรงนี้ นิ้วครึ่งนะคะ ถ้าใครมี ทุนนะคะ สามารถใช้ ท่อขนาดสี่นิ้วทำแอร์แวร์ได้นะคะ แต่เราใช้สามนิ้วเพราะว่า ปีนี้ค่ะ ค่าท่อ พี วี ซี ค่อนข้างขึ้นนะคะ ตอนปีหกสิบที่เราซื้อท่อ ราคายังไม่ขนาดนี้ ปีหกสี่ก็ยังไม่นะคะ ยังไม่แพงขนาดนี้ พอปีหกห้าราคาขึ้น ถ้าใครมีทุนนะคะ ใช้ท่อสี่นิ้วได้ ท่อยิ่งใหญ่ยิ่งสูงยิ่งดีนะคะ แต่เราใช้เท่านี้ค่ะ กำลังดี คู่นี้ก็ แพงเอาเรื่องเหมือนกันนะคะ เกินพัน อ่ะมาดูกันนะคะ เดี๋ยวจะขอบอกเทคนิคนิดนึงนะคะ อันนี้ได้มาจาก ช่างที่เจาะบาดาลนะคะ ปั๊มสองแรง ท่อขนาดสองนิ้ว ช่างเจาะบาดาลเขาแนะนำให้ ซื้อข้อลดมาเลยนะคะ จากท่อสองนิ้วเนี่ยลดมาเป็นนิ้วครึ่งเลย เพื่อ ให้น้ำเนี่ยส่งขึ้นมาเร็วและแรงพุ่งนะคะทำให้น้ำมันพุ่ง ถ้าสองนิ้วเนี่ยน้ำจะช้า ปั๊มก็จะทำงานหนักนะคะโหลด อันนี้คือเทคนิคของช่างบาดาลที่มาเจาะที่สวนให้นะคะ ซึ่งผมใช้วิธีนี้มาตลอดนะคะ ถ้าใครคิดว่าเออน่าลองใช้ดูก็ทำได้นะคะ ปั๊มที่นี่ก็คือทนค่อนข้างทน เกินหนึ่งปีขึ้นไปค่ะ มีปั๊มตัวหนึ่งผมใช้ห้าปีนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เปิดนานนะคะ อย่างต่ำคือสองชั่วโมงค่ะ อย่างมากก็คือห้าชั่วโมงต่อเนื่อง เราก็ปิด อ่ะ อันนี้บอกเทคนิคนะคะ บ่อนี้เจาะลงไปเกินสี่สิบเมตรนะคะ เพราะว่าหย่อนท่อลงไปสี่ สิบท่อนค่ะ ท่อนละสี่เมตร อ่า ก็สี่สิบอะ เกินสี่สิบ เพราะว่าแอร์แวร์ เออ เพราะว่าปั๊ม submerse ก็เมตรหนึ่งแล้วนะคะ ฉะนั้นบ่อนี้เจาะลงไปเกินสี่สิบเมตรแน่นอนค่ะ นี่นะคะ จุดนี้ที่มาติดตั้งใหม่ก็คือแอร์แวร์คู่นี้นะคะ ลักษณะที่ดีของแอร์แวร์ก็คือ นี่ค่ะ ความห่างระหว่างแอร์แวร์ค่ะ สามสิบเซนติเมตรนะคะ ช่วงแรกๆที่ทำนี่ชิดกันเลย พวกผมนะคะ มันไม่ดีค่ะ อันนี้คือลักษณะที่ถูกต้อง เข้าปีที่สี่ค่ะ ถึงจะทำแอร์แวร์ถูก ที่สวนนี้แอร์แวร์กระจายเป็นจุดๆนะคะ แต่เข้าปีที่สี่ค่ะ ถึงจะทำแอร์แวร์ถูก ถ้าใครที่อยากจะทำแอร์แวร์แนะนำให้ซื้อท่อที่มีคุณภาพไปเลยนะคะ เพราะว่าเขาต้องอยู่กลางแดดนานๆ แล้วก็ต้องรับแรงดันของปั๊มของน้ำ มันมีแรงดันค่ะ ถ้าท่อที่ไม่มีคุณภาพเนี่ยมันจะแตกร้าวได้ง่ายนะคะ ร้อนเพราะเจอแดด แล้วก็เจอแรงดันจากน้ำด้วย แอร์แวร์ที่นี่นะคะ ตั้งแต่ทำสวนมาเนี่ยคือห้าปีอะค่ะ แล้วมันเป็น มันมีท่ออยู่สองชนิดก็คือท่อที่คุณภาพมีมาตรฐานมอกนะคะ กับไม่มีมาตรฐานมอกไอตัวที่ไม่มีมาตรฐานมอกนี่คือ แตกนะคะ แตกได้ง่าย โดนแดดก็คือกรอบแล้ว อ่ะ มาดูกันนะคะ ท่อหลักนะคะ ที่เรานำส่งน้ำนี่คือ จะใช้ท่อ พี วี ซี แล้วเราก็จะมาใช้สามทางแยกนะคะ มาถึงจุดนี้ค่ะ มันจะลดจากนิ้วครึ่งมาเป็นหนึ่งนิ้ว เห็นไหมคะ ใช้ข้อลด เพื่อเพิ่มแรงดันค่ะ ตัวนี้หนึ่งนิ้วหรือนิ้วสองเนาะ ขอดูก่อนนะคะ อ่ะ หนึ่งนิ้วนะคะ นี่คือหนึ่งนิ้ว แล้วก็จะเป็นสายน้ำหยดนะคะ ที่นี่จะไม่ใช้ หัวน้ำหยดนะคะ แต่ว่าเราใช้เทคนิคการเจาะ เจาะเลย จะเห็นได้ว่า ตรงจุดที่น้ำออกเนี่ยจะมีขาวๆใช่ไหมคะ น้ำที่นี่จะเค็มนะคะ ค่อนข้างเค็ม ทำให้เกิดตะกันได้นะคะ มันจะอุดรู เราก็เลยไม่ใช้หัวน้ำหยดนะคะ ก็เจาะเลยใช้เหล็กแหลมเจาะเลย นี่ ก็ชุ่มนะคะ เห็นไหมคะเดี๋ยวจะพาไปอีกจุดหนึ่งนะคะ ไกลไปอีกหน่อย จะพาไปชมว่าน้ำยังพุ่งแดง ยังพุ่งแรงดีอยู่ไหมนะคะไกลมาอีกหน่อยนะคะ ก็ยังชุ่มนะคะ น้ำก็ยังไหลแรงเร็วดีอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าไกลไปกว่านี้นี่คือจะไม่แรงแล้วนะคะ เพราะว่า ความไกลของสายยางอะค่ะ แรงของปั๊มก็ไม่ไหว แต่ก็ไหลนะคะ ไกลมาอีกก็ไหล แต่ว่าอาจจะไม่แรง แต่ก็มีมีน้ำให้กับต้นไม้ได้นะคะ จุดนี้ก็ชุ่มเป็นจุดๆไปเดินเข้าสวนก็ระแวงนะคะ ที่นี่งูเยอะ อ่า ถ้าการให้สายน้ำหยดนะคะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ไม่ควรจะยาวเกิน ห้าสิบ เมตรนะคะ ห้าสิบ เมตรกำลังดี น้ำก็ยังไหลแรงและก็เร็วนะคะ แต่ว่าเราใช้ยาวเลย มันทำให้ประสิทธิภาพในการให้น้ำต้นไม้เนี่ย ตัวต้นที่อยู่ไกลๆอะค่ะ จะได้น้ำไม่เต็มที่ แต่ว่าเท่าที่ถ่ายให้ดูใช่ไหมคะ นี่ก็เกิน ห้าสิบ เมตรแล้วก็ยังใช้ได้นะคะ ใช้ได้อยู่ สำหรับ ท่านที่ทำเกษตรนะคะ อันนี้แนะนำเลยจริงๆค่ะ ถ้าเจาะบาดาลนะคะ หรือว่า สูบน้ำ หรือว่าปล่อยน้ำลงมาจากถังน้ำที่เราตั้งขึ้นสูง มีแอร์แวร์นี่ช่วยได้นะคะ เพิ่มแรงดันให้กับต้นไม้ให้กับน้ำนะคะ ให้กับการส่งน้ำ มันจะลดระยะเวลาในการให้น้ำค่ะ แล้วแอร์แวร์คู่หนึ่งเนี่ย ใช้ได้นานค่ะ เกินสิบปีแน่นอนนะคะ ถ้าเราทำถูกวิธีแล้วก็ ทำให้แข็งแรงค่ะ มีที่ยึดให้เขา คุ้มค่าค่ะ แนะนำเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คือแอร์แวร์ที่เราติดตั้ง หลังจากที่เราปล่อยน้ำลงมาจากแท้งน้ำนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งกัน ตอนนี้นะคะ ผมสลับ วาล์วน้ำนะคะ เพื่อที่จะส่งน้ำนะคะ ขึ้นถังข้างบนนะคะ อ่า โดยปั๊มนะคะ ปั๊มขึ้นมาแล้วก็จะมีแอร์แวร์จุดนี้นะคะ ตัวนี้ ช่วยผลักน้ำนะคะ ขึ้นถัง ระยะทางก็ไกล ไกลเหมือนกันนะคะ อ่ะ จะพาไปดูนะคะ ว่าน้ำแรงไหม ตรงนี้คือระบบ ให้ปุ๋ยทางน้ำนะคะ แล้วก็จะมีน้ำใช้ในครัวเรือนนะคะ ก็จะเป็นถังสีเทาๆ ส่วนถังสีเขียวๆเนี่ย ก็จะเป็นให้น้ำแล้วก็ให้ปุ๋ยต้นไม้นะคะ เราให้ปุ๋ยน้ำโดยผสมบนถังค่ะ แล้วก็ปล่อย ถังใหญ่ๆที่เห็นนี่คือถัง สองพัน ลิตรนะคะ แล้วก็ถังเขียวใบเล็ก หนึ่งพัน ลิตรค่ะ ใบเล็กเนี่ย ให้ปุ๋ยต้นมะพร้าวนะคะ ส่วนถังใหญ่นะคะ ก็ให้ปุ๋ยทางดิน กับต้นไม้ในสวน เดี๋ยวผมจะมารีวิวถังใหญ่นะคะ ถัง สองพัน ลิตร น้ำที่ลงมาจาก ถัง สองพัน ลิตรนะคะ ผ่านท่อ สอง นิ้วค่ะ ซึ่งเป็นข้อดีมากๆเลยนะคะ ท่อ สอง นิ้ว ให้ดู สองนิ้วนะคะ เราทำวาล์วไว้ค่ะ แล้ว คู่คู่กับ ท่อสองนิ้วนะคะ ก็คือแอร์แวร์หนึ่งคู่ คู่นี้เราก็ยังทำไม่ถูกวิธีนะคะ แอร์แวร์คู่นี้นะคะ ท่อขนาดสี่นิ้วค่ะ แต่มันค่อนข้างที่จะชิดกันนิดนึง น่าจะห่างกว่านี้ แต่ว่าเราทำได้เท่านี้นะคะ ทำให้แอร์แวร์ตัวนี้ค่ะทำให้การผลักน้ำปุ๋ยทางดินนะคะ ได้ประสิทธิภาพมาก ก็คือ เลี้ยงต้นไม้ ในสวนนะคะ ให้ผลิดอกออกผล ในสวนเราจะให้ปุ๋ยสองสองทางนะคะ ก็คือทางดินแล้วก็ทางใบ ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ระบบนี้ อ่ะผมจะเปิดให้ดูนะ เปิดให้ดูแล้วกันว่า น้ำที่มันผ่าน ท่อสองนิ้วแล้วผ่านแอร์แวร์สี่นิ้วเนี่ย มันจะแรงขนาดไหน เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ เปิดแล้วนะคะ หมุนวาล์วเรียบร้อย นี่นะคะ อันนี้ก็คือน้ำที่ลงมาจากถังนะคะ แล้วก็มีแอร์แวร์ช่วย การให้น้ำก็เหมือนเดิมค่ะ ผ่านสายน้ำหยดนะคะ แต่เราไม่ได้ใช้ระบบหยด เราใช้ระบบเจาะแล้วให้น้ำมันพุ่งแบบนี้ ไม่รู้ ท่านเห็นไหมนะคะ ประมาณนี้นะคะ อ่ะมาดูอีกจุดหนึ่งนะคะ จุดนี้ ซูมให้ดูใกล้ๆ ถ้าเห็นเชือกฟางสีแดงนี่คือเป็นการอุดรูน้ำเดิมนะคะ เราไม่ต้องการรู้สึกพุ่งไม่ดี เราก็อุด ในสมัยก่อนเราใช้เชือกฟางสีแดงนะคะ แต่สมัยนี้บุ๋มใช้เทป เทปพันสายไฟ ไม่อยากให้จุดไหนออก สมัยนี้ใช้เทปพันสายไฟแล้วนะคะ เห็นไหมคะ พุ่ง กล้องอาจจะไม่ชัดนะคะ รีวิวให้ดู อีกจุดหนึ่งแล้วกันนะคะ ช่วงนี้ให้น้ำบ่อยค่ะ เพราะว่าต้นลิ้นจี่กำลังออก ผลผลิต เห็นไหมคะ น้ำพุ่ง พุ่งสูงเลยเห็นไหมคะ อันนี้คือน้ำ ลงมาจากถังนะคะ ที่เรายกขึ้นไปแล้วก็ผ่านแอร์แวร์เห็นไหมคะ แอร์แวร์ช่วยในการให้น้ำเร็วและก็แรงจริงๆนะคะ พิจารณาดูก็แล้วกันนะคะสำหรับท่านที่รับชมแล้วว่าจะทำแอร์แวร์ไหมสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ